แน่นอนล่ะเราปฏิเสธไม่ได้แหละฮะว่าเวลานักการเมืองเขาพูดอะไรเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการส่งสัญญาณบอกไกลๆว่าเขากำลังจะทำอะไร
อืม
1 2 3 4 ประเด็นที่เราพูดถึงเนี่ยแหละนะฮะผมเล่าให้ฟังก่อนแล้วคุณผู้ชมต้องช่วยกันคิดคือตอนนี้สามารถไปคิดใน
ค่ะ
Facebook ของเราก็ได้ทุบโต๊ะข่าวอมรินทร์ทีวี 34 เราตั้งคำถามไว้แล้วแต่สำหรับคนดูทีวีเนี่ยเอางี้ผมเล่าก่อนและเดี๋ยวผมจะถามเพราะคนดูจะเป็นคนตัดสินว่าเอ๊ะสิ่งที่บางคนกำลังคิดมันเหมาะไหมกับสถานการณ์แบบนี้ร่วมกันคิดร่วมกันมองเพราะนี่คือประเทศของท่าน
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ประเด็นคืออย่างนี้ฮะผมคงไม่เกริ่นเยอะและไอ้เรื่องถอดถอนไม่ถอดถอนเนี่ยเพราะเราเล่ากันมาทุกวันประเด็นก็คือว่า วันนี้คุณวรชัยเหมะ
ค่ะ
ก็คืออดีตสสพรรคเพื่อไทยถูกไหมครับคุณวรชัยเองเนี่ยออกมาบอกในทำนองที่คือในจุดนี้เองเนี่ยที่สนช.กำลังจะพิจารณาเรื่องการถอดถอน
อืม อืม
คุณวรชัยมองว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าสนช.กำลังลุแก่อำนาจก็คือสภาเนี่ยแหละนะฮะเราก็เหมือนมันก็เหมือนกับสภาแล้วแต่ก็อย่างที่ทราบก็คือสนช.เองก็ต้องทำหน้าที่เหมือนกับสวกับสส
ค่ะ อืม
ประเด็นคือคุณวรชัยใช้คำว่ามาเหมือนกับการลุแก่อำนาจยิ่งสนช.บางคนเนี่ยมีจุดยืนซึ่งชัดเจนว่าอยู่คนละขั้วกับฝ่ายพวกเขาคุณวรชัยก็เลยตั้งคำถามว่าแบบนี้มันเหมือนกับว่าถ้าคุณจะถอดถอนพวกผมมันเหมือนกับว่าเป็นการล้างพรรคเพื่อไทยที่มาจากการเลือกตั้งหรือไม่ บางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้ในรายการเคยบอกไม่ใช่หรอว่ากลุ่มที่จะโดนเนี่ยหลักๆเนี่ยมี4กลุ่ม
ค่ะ
มีคุณยิ่งลักษณ์คุณสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์คุณนิคมไวยรัตน์พานิชแล้วก็39สว
อืม ค่ะ
4กลุ่มถูกฮะ แต่มันจะมีกลุ่มใหญ่กว่านี้คือ300กว่าคน
ค่ะ
300กว่าคนนี้ปปช.กำลังพิจารณากันอยู่
อืม
เรื่องการแก้รัฐธรรมนูญโดยมิชอบประเด็นก็คือว่าถ้า4คนนี้สมมุติ4กลุ่มโดนพิจารณาก่อน300กว่าคนก็จะต้องถูกให้สนช.ถ้าสนช.เขาจะถอดถอนนะฮะเรื่องมันก็ต้องส่งเข้าสนช.ซึ่งเพื่อไทยโดนฮะ
ค่ะ อืม
คือโดนกันเกือบยกพรรคเลยคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ประเด็นก็คือคุณวรชัยก็เลยบอกแบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับจะมาเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ จ้องลุอำนาจล้างพรรคเพื่อไทยหรือไม่และคนบางคนเหมือนกับกำลังจะสมคบคิดกับใครหรือไม่ ที่สำคัญก็คือว่า พวกคุณอันนี้คุณวรชัยบอก
อืม
พวกคุณก็คือสนช.มาจากการแต่งตั้ง
เออ
ส่วนพวกเขามาจากการเลือกตั้ง
เลือกตั้ง
นี่ก็คือคำยืนยันนะฮะของเพื่อไทยคำนี้เลย ที่สำคัญคุณวรชัยบอกเลยว่าถ้าสมมุติสนช.ทำแบบนี้จริงๆ ขอประกาศบอกเลยว่าสิ่งที่ยึดอำนาจมาจะเสียของเหรอ
ใช่บอกเลยนะคะที่ยึดอำนาจมานั้นมันจะเสียของแล้วก็มองเหมือนกันค่ะว่าทำแบบนี้มันเป็นเรื่องตลกของประชาธิปไตยเหมือนกันดังนั้นเราไม่ยอมแน่ๆ
เราไม่ยอมสงบนะครับที่สำคัญก็คือพวกเราเนี่ยจะไม่ยอมสงบตอนนี้เนี่ยเรายอมสงบยอมไม่เคลื่อนไหวอันนี้คุณวรชัยบอกเรายอมไม่เคลื่อนไหวปล่อยให้คสช.เดินหน้าแก้ปัญหาแต่พวกคุณกลับหาเรื่องจุดชนวนความขัดแย้งออกมาอีก
อืม
นี่คุณวรชัยบอกและอย่าลืมนะฮะก่อนหน้าคุณวรชัยใครคนหนึ่งจำได้ไหมฮะ
คุณอำนวยคลังผา
ถูกต้องสัปดาห์นี้จะไปร้องศาลรัฐธรรมนูญแต่คุณวรชัยใช้คำว่าอะไรนะฮะบอกต่อให้ร้องศาลตัวเองก็ไม่เชื่อ
ค่ะ อืม
เหตุผลก็เพราะว่าวันนี้รัฐาธิปัตย์อำนาจทั้งหมดยังอยู่ในมือรัฐาธิปัตย์เพราะฉะนั้นท่านก็ควรตัดสินเลย
อืม
ก็คือคสช.ควรตัดสินเลยว่าจะให้สนช.ทำหรือไม่ทำ
ค่ะ
นะครับ นี่สัญญาณแรงๆ
อืม
คือพูดง่ายๆคุณวรชัยใช้คำว่าอะไรนะฮะคือถ้าสมมุติมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาจะมีการในส่วนของอดีตสส สว300กว่าคนพร้อมประชาชนอีกมากจะออกมาต่อต้านคัดค้านอย่างแน่นอน
อืม
ใช้คำนี้เลย
ค่ะ
ปรากฏว่าวันนี้ครับคุณผู้ชมฮะถ้าจับสัญญาณสนช.สนช.มองยังไงเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะฮะ
อืม
คือมันจะทำให้สังคมเฮ้ยมันเกิดแรงกระเพื่อมมาอีกหรือไม่
ค่ะ
อ้าววันนี้ใครออกมาพูดบ้าง
วันนี้คุณสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยค่ะรองประธานสนช.คนที่1นะคะก็บอกว่าเรื่องนี้นะคะที่พรรคเพื่อไทยจะยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ที่ทำได้เป็นสิทธิ์ของพรรคเพื่อไทยที่ทำได้แต่ก็อาจจะเป็นช่องทางหนึ่งในการหาทางออกกับข้อกฎหมายเรื่องนี้อยู่เหมือนกันแต่ก็ต้องรอดูนะคะคงจะต้องดูว่าสนช.จะขอรอดูรายละเอียดสำนวนจากการถอดถอนของปปช.ด้วยเหมือนกันที่จะมีการส่งมายังสนช.วันที่6 นี้ก่อน
อ๋อคือถ้าสมมุติส่งมาเนี่ยและในวงมีการถกเถียงกันเนี่ยแหละนะฮะและถ้าเกิดคุณอำนวยไปยื่นเรื่องกับต่อศาลรัฐธรรมนูญทางด้านของคุณสุรชัยบอกงั้นเราก็อาจจะต้องรอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยก่อน
ค่ะ
แต่ประเด็นที่วันนี้เนี่ยอันนี้นักข่าวเขาจับประเด็นกันมาเลยนะฮะคือคนทำข่าวจะรู้เลยคือประเด็นก็คือว่าเบื้องต้นเนี่ยมีบางท่านตั้งคำถามกลับคุณพีรศักดิ์พอจิตอันนี้ก็รองประธานสนช.คนที่ 2ก็ตั้งคำถามกลับไปเหมือนกันเนี่ยแหละนะฮะว่าเอาสิทธิ์อะไรไปยื่นศาล
ค่ะ อืม
นะครับเอาสิทธิ์อะไรไปยื่นศาลเพราะจริงๆแล้วตอนนี้สนช.เขายังไม่ดำเนินการอะไรเลย
อืม
ทำไมพวกคุณก็คงจะหมายถึงพรรคเพื่อไทย
อืม
ทำไมต้องรีบไปยื่นศาลขณะนี้
ค่ะ
เห็นไหมฮะแล้วก็ที่สำคัญทางฝั่งสนช.คุณพีรศักดิ์บอกเราไม่เคยมีการตั้งธงถอดถอนไม่ได้แกล้งใครนี่
อืม
อ้าวมันเกิดอะไรกันขึ้นนะฮะเรื่องนี้มันก็กลายเป็นเรื่องสำคัญที่ตอนนี้แวดวงการเมืองคอข่าวกำลังจับตากันอยู่
ค่ะ
คุณวรชัยเหมะนะฮะสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณวรชัยคะ
ครับ
สวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านพิธีกรทั้งสองท่านครับ
ค่ะ
ครับคุณวรชัยครับสรุปแล้วที่ออกมาพูดออกมาบอกนี่อันนี้คือยังไงฮะเป็นการส่งสัญญาณเพื่อขอให้เขาไม่ต้องถอดถอนอย่างนั้นเหรอ
ใครที่ผมออกมาพูดเนี่ย
อืม
ผมไม่ได้บอกว่า ถอดถอนหรือไม่ให้ถอดถอน
อืม
แต่ว่าที่ผมพูดเนี่ย
ครับ
พูดในเรื่องข้อเท็จจริงฮะ
อืม
เพราะว่าในข้อเท็จจริงเนี่ย สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมาที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
มันเป็นเรื่องของความขัดแย้งระหว่างฝ่ายประชาธิปไตยที่พวกเราก็เป็นซีกหนึ่งที่มาจากการเลือกตั้ง
อืม อืม
ที่ประชาชนมอบอำนาจให้มา
อืม
ภายใต้ รัฐธรรมนูญปี
ครับ
50 เพราะฉะนั้นเนี่ย หลังจากเรามาจากการเลือกตั้ง แล้วรัฐธรรมนูญปี
อืม
50 เนี่ยถูกฉีกไปแล้ว
อืม
แล้วก็มีการแต่งตั้งสนช.ซึ่งมาจากรัฐธรรมนูญใหม่
อืม
ตามการที่ได้มาซึ่งอำนาจของคสช.
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นสนช.เนี่ย คุณมาจากการฉีกรัฐธรรมนูญ
อืม
แต่ว่าพวกเรามาจากการเลือกตั้ง
เข้าใจฮะเดี๋ยวคุณวรชัยโทษทีเดี๋ยวเวลามันจำกัดผมขอกระชับหน่อย
และนี่คือประเด็นนี้นะ
ประเด็นนี้ถ้าอย่างนั้นจริงๆแล้วที่เขาจะมีการไปร้องศาลคุณอำนวยยังใช้ช่องทางที่จะไปร้องศาลรัฐธรรมนูญ
ผมว่า
ทำไมคุณวรชัยไม่รอตรงนั้นฮะ
ที่ ผมบอกประเด็นนี้เนี่ย
อืม
เพราะว่าเราก็เห็นว่าเรื่องหลายเรื่องนะที่ เรายื่นศาลรัฐธรรมนูญมาเนี่ย
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเราก็เห็นว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยเขายืนอยู่ตรงไหน
อืม
เราเห็นว่าการยื่นศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเราไม่เคยได้รับความเป็นธรรมเลย
อืม อืม
แล้วศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย บัญญัติ
อืม
รัฐธรรมนูญเองและใช้อำนาจเกินขอบเขตเช่นมาตรา
อืม
68 เนี่ยเขาบอกว่าให้ยื่นอัยการสูงสุดและส่งศาลรัฐธรรมนูญ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นศาลรัฐธรรมนูญต้องรับเรื่องจากอัยการสูงสุด
อืม คือพูดง่ายๆก็คืออย่างนี้โทษทีนะฮะบางคนอาจจะสงสัยบอกเอ๊ะพรรคเพื่อไทยทำไมคนหนึ่งบอกจะไปศาลอีกคนหนึ่งบอกไม่ต้องและประกาศจะเอาคนนั้นคนนี้ออกมาในสถานการณ์แบบนี้มันเหมาะสมเหรอฮะคุณวรชัยถามตรงๆอืม
ผมที่ผมพูดเนี่ยผมพูดถึงสถานการณ์วันนี้เนี่ยคุณฟังให้
เข้าใจฮะ
จบก่อนดิ
ก็ฟังอยู่เนี่ยฮะ
ไม่ใช่มาเร่งผมอย่างนี้เร่งผมอย่างนี้ผมจะตอบได้ไง
อืม อืม
ใช่ไหมฮะมันก็ต้องพูดเป็นประเด็นเป็นฉากๆไปสิ
ว่ามาสิฮะ
ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
อืม
เกิดในเมื่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาอย่างนี้เนี่ย
อืม
ในเมื่อยื่นศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยผมก็รู้อยู่แล้วว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยยืนอยู่ตรงไหน
อืม
พฤติกรรมเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อรัฐธรรมนูญปี
พูดกันโทษที
50 เนี่ย
อ่า
ถูกฉีกไปแล้ว
อ่า
ซึ่งบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญว่าคุณมีอำนาจถอดถอนได้
ครับ
ตามมาตรา
อืม อื
271 แปลว่า
ม
วันนี้เนี่ยรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยไม่ได้บัญญัติไว้ให้อำนาจในการถอดถอน
อืม
แต่ว่าคุณมีอำนาจในการร่างข้อบังคับ
อืม
เหมือนกับข้อบังคับ ของสภาสมาชิกรัฐสภาที่ออกข้อบังคับเอง
อ่า ระเบียบการประชุม
เพราะฉะนั้นสนช.เนี่ย
ครับ
สามารถออกข้อบังคับในการประชุมของตัวเองแต่ไม่มีอำนาจบัญญัติรัฐธรรมนูญ
อืม ครับครับ
ไม่สามารถที่จะบัญญัติเพราะรัฐธรรมนูญชั่วคราวไม่ได้บัญญัติให้อำนาจคุณในการถอดถอน
อืม อืมถ้าอย่างนั้นคุณวรชัย
เพราะฉะนั้นคุณไม่มีสิทธิ์ผมพูดประเด็นนี้ฮะผมไม่ได้พูดประเด็นว่าผมกลัวถูกถอนหรือไม่
ถ้าอย่างนั้น ถูก ถ้าอย่างนั้นคุณวรชัยผมถามหน่อยเอาตรงๆเลยนะฮะเวลามันจำกัดแต่ให้คุณวรชัยชี้แจงหนึ่งคือคุณวรชัยยังไม่ยอมรับกระบวนการของศาลรัฐธรรมนูญยังไม่เชื่อมั่นถูกไหมฮะ
คือประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
อ่า
เราเห็นแล้วว่าเราไม่ได้รับความยุติธรรมจากศาลรัฐธรรมนูญมาหลายเรื่อง
อืม อ่า อ่าอ่าตรงนี้ชัดเจนฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราในเมื่อมันเป็นอย่างนี้
อีกมุมหนึ่ง อืม
เราก็บอกว่าในเมื่อสนชเนี่ย
อืม
ได้รัฐาธิปัตย์นะฮะ
อืม
ในเมื่อได้รัฐาธิปัตย์คุณก็ไปยื่นสนชเลย
อืม
ว่าสนชที่เขามีอำนาจรัฐาธิปัตย์เนี่ยเขาจะเอาอย่างไร
อ่า
ใช่ไหมฮะเพราะเราไม่เชื่อมั่น
อีกมุมหนึ่งฮะคุณวรชัยเดี๋ยวโทษทีเวลามันจำกัดฮะอีกมุมหนึ่งผมถามหน่อยสมมุติว่าเกิดสนชเขารับเรื่องขึ้นมาจริงๆนะฮะแต่เขาก็คงจะต้องพิจารณาเป็นกรณีไปถ้าสมมุติเขารับเรื่องอ้าวคุณวรชัยตอบหน่อยว่าหลังจากนี้จะยังไงต่อฮะ
คือสนชเขารับเรื่องเขาก็รับไปเพราะว่า
อืม
เขาบอกว่าเขามีอำนาจรับเรื่อง
อืมอืม
แต่ว่ารับเรื่องและพิจารณาสามารถถอดถอนได้ไหม
อืม
ก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าเขาไม่มีอำนาจตามรัฐธรรมนูญใหม่ที่ใช้ในการถอดถอนแต่ว่าเขาทำหน้าที่แทนสว
ครับ อืม
ก็สสนั่นเรื่องจริงแต่ว่าต้องทำตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญชั่วคราวที่ให้อำนาจของพวกคุณ
อืม อืม ที่มีรัฐธรรมนูญ อ่า อืม
และผมไม่ได้บอกว่าสนชทุกคนนะเป็นบางคนครับ
อืมอืม
สนชบางคนเขาก็เข้าใจปัญหาแต่ว่าสนชที่ออกมาพูดออกมาเคลื่อนไหวเนี่ย
อืม ครับ
เป็นสนชที่เป็นคู่ขัดแย้งกับพวกผม
อืมอืม
คือนี่คือประเด็นนี้ต่างหาก
อืม
เช่นคุณไพบูลย์อย่างนี้ออกมาพูด
อืม
บอกว่าจะรับเรื่องแล้วก็นำไปสู่การถอดถอนมีอำนาจอย่างเงี้ยผมว่าไม่สมควรอย่างยิ่ง
อืม ครับถึงขนาดที่ผมถามดูนะฮะถึงขนาดที่ว่าเอาถ้าสมมติเกิดวันหนึ่งเขาเกิดรับเรื่องผมถามหน่อยคุณวรชัยจะต้องไปร้องกับหัวหน้าคสชเลยไหมฮะเพื่อให้หัวหน้าคสชชี้ขาด
คือเขารับเรื่องเขาก็รับได้เพราะว่าเขาจะรับอ่ะใช่ไหมฮะแต่ว่าเขามีอำนาจหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
อ่าอ่า อ๋อ
เขามีอำนาจหรือเปล่าเขามีอำนาจตามรัฐธรรมนูญในการถอดถอนหรือไม่
อืมอืม อืม
นี่คือประเด็นนี้ต่างหากฮะ
ถ้า สมมุติผมมองต่อเลยสมมุติเขาเกิดตีความว่าเขามีอำนาจที่จะถอดถอนได้จะต้องยื่นหนังสือถึงหัวหน้าคสชไหมฮะคุณวรชัย
คือ คือประเด็นนี้เนี่ยวันนี้ผมก็ฝาก บอกไปยังหัวหน้าคสช.ฝากบอกไปยังพลเอกประยุทธ์บอกว่าการยึดอำนาจเที่ยวนี้นี่นะฮะเพื่ออะไร
อืม ครับ อืม
ลดความขัดแย้งแก้ปัญหาความขัดแย้ง
อืม
ถ้าคุณทำอย่างนั้นเนี่ย แสดงว่าคุณใช้อำนาจเกินหน้าที่และเกินขอบเขต
อืมอืม
พวกเราก็จะไม่ยอมให้มีการที่ทำนอกเหนือรัฐธรรมนูญพวกเราก็ต้องออกมาคัดค้าน
อืม ครับครับ
ประเด็นนี้ผมพูดยืนยันว่า
อ่า
เราคัดค้านการใช้อำนาจนอกรัฐธรรมนูญ
อ๋ออ่ะสุดท้ายถามตรงๆฮะมีบางคนสงสัยจู่ๆออกมาพูดช่วงนี้ไปรับงานของใครมาหรือเปล่า
มันไม่มีในบัญญัติ ครับ ผมไม่มีครับผมไม่มีรับงานใครและผมไม่ได้พูดในนามพรรคผมพูดในนามผมเลย
อืม อืมอืม
และก็ผมได้คุยกับเพื่อนสวและก็สสหลายคนก็เห็นด้วยอย่างผมฮะ
อืม ครับครับ
ผมไม่มีการรับงานใครผมไม่ได้ฟังคำสั่งจากใคร
อืม
แม้แต่ที่ผมยื่นพรบนิรโทษกรรมเนี่ย
อืม
ก็เกิด จากแนวคิดของพวกผมที่ว่าต้องการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยความบริสุทธิ์ใจผม
อืม อืม
พูดด้วยความบริสุทธิ์ใจ
อืม
ผมเป็นตัวของตัวเองผมไม่ได้ฟังและก็ไม่ได้ฟังคำสั่งใครแต่ว่า
อืม ครับ อืม
ผมพูดจาก
อ่า
เรื่องสถานการณ์และก็ความคิดเห็น
ครับ
ของเพื่อนสสและก็สว
ส่วนตัว
ที่
ขอบพระคุณครับคุณวรชัยขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่แหละครับอ้าว ก็คุณวรชัยเหมะนะฮะกับอีกมุมหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นแล้วก็ อ้าวคำถามวันนี้เอา
ค่ะ
มุมให้คุณผู้ชมลองดูหน่อยและเราจะร่วมกันแสดงความคิดเห็นในมุมที่คือสังคมกำลังมองยังไงเอาคำถามฮะ
คำถามค่ะคุณผู้ชมคะคิดเช่นไรเมื่อสสเพื่อไทยจะออกมาต่อต้านสนช.ถ้าโดนถอดถอนค่ะ
สนช.นะฮะก็คือสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติอ่ะเช่นอันแรก
ค่ะ 1 ค่ะมองว่าเป็นสิทธิ์ทำได้ถ้าหากว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะเขามองว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาถูกไหมฮะสองคุณจิตดี
ค่ะ ไม่เหมาะสมก็ควรที่จะยอมรับกฎกติกา
เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเพราะมีมุมของสนช.บางท่านมองว่าพวกคุณก็ต้องรับกฎกติกาบ้างนะครับอ้าวสาม
ควรร้องเรียนไปยังคสช.หรือศาลรัฐธรรมนูญก่อน
อย่างที่คุณอำนวยคังผายังร้องศาลเลยหรือเอาพูดจริงตอนนี้ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเอาแบบตีความรัฐธรรมนูญเลยนะฮะที่นักวิชาการเคยนั่งคุยกับเราบอกจริงๆท่านหัวหน้าคสช.เนี่ยคือสามารถชี้ขาดได้เลยถูกไหมฮะประเด็นก็คือทำไมไม่รอไปร้องก่อนไหมไปร้องท่านนายกก่อนไหม
ค่ะ ค่ะ
หรือไปยื่นศาลก่อนไหมเพราะคุณอำนวยยังยอมยื่นศาลแต่คุณวรชัยบอกผมไม่ยื่น
ค่ะ